สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ อ่า เช้านี้มา อ่า ดูน้องตั๊กแต๊กกันนะคะ
สวัสดีค่ะเด้อ
อ่า คนสวยของ
ค่ะสวยขาสวยสี่ขาขาสวย
อ่าคุณครูทำอะไรเนาะนะคะ โอ
ขาสว้ย
ยนะคะ
เสียงดัง
อ่า หนูมาฝึกสวัสดีตอนนี้ โอ้ย เสียงอ่อนมากเลยนะคะ ทำไมน่ารักจัง
สวัสดีค่ะสวยหน่อย
เสียงอ่อนๆแม่หน่อยเร็ว
สวยเลยขาสวยเลย
แล้วคนเก่งเร็ว
ขาสวยสวย้
โอ ยย่อสักขนาดนี้ไม่ให้รักได้ยังไงเนาะนะคะ
สวย
โอ้ยพี่สร้อยอยู่ข้างหลังบอกโอ้ยหนูจ้าด้วยพ่อ อ่ะเร็วหนูจ้าด้วยเร็วเร็วคนเก่งเร็วเห็นไหมน้องจ้าสวยมากเลย ดูทั้งน้องหมาทั้งช้างนะคะ โอ้ยน้องหมาก็อยากมานั่งให้กำลังใจน้องเด้อนะคะ
สวัสดีค่ะสวยเลยค่ะสวยขาสวยหน่อย
สวัสดีค่ะสวยๆก่อนนะคะ
สวยขายก
วันนี้เรามาดูนักเรียนน้อยกันนะคะกับคุณครู
เออมือสวยฟักเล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 ยฟัก
นุ้ยนะคะ ไอ
ฟักฟักเอามือสูงฟักเลยฟัก
<laughs>
ฟักฟักเลยฟักเลยฟักฟัก
อาจจะเป่ามนต์เสน่ห์ใส่แม่ๆกันแล
ฟัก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 ง่วงฟัก้ง่วงฟักง่วงฟักง่วงมือสูงฟักฟักฟัก
วนะคะ ก็ มาให้กำลังใจน้องต๊อกแต๊กนะคะ
ฟักเลยฟักเลย
กับพี่สร้อยเพชรได้นะคะก็จะมาอยู่กับ
อ่ะเสียงเลยเสียงเลยเสียงเลยเสียง เสียงหน่อยฟักเลยฟัก
คุณครูแล้วก็ครอบครัวสร้อยเพชรก็ระยะเวลาหนึ่งนะคะ
ฟักเลย ฟักเลยฟักเลยฟัก
ก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะนะคะให้กับนักเรียนตัวน้อยของเรานะคะ
ฟักมือสูงฟักเลย ฟักเลย ฟักเออ
อ่าก็ถือว่าถ้าสวัสดีก็น่ารักมากนะคะ เสียงอ้อนมากนะคะ อาใจละลายกันไปเลยนะคะแม่แม่ โอ้ยพอสวัสดีได้นี่ลืมโยกไปเลยนะ จะเป็นตอกแตกสายโยกนี่ลืมไปเลยบ่ลูก อ่าหนูต้อง อ่านิ่งๆก่อนนะคะ เข้าโรงเรียนอยู่เนาะนะคะ น่ารักมากนะคะ มานั่งตากแดดคุยกันกับคุณครู
คุยกัน
<laughs> ในร่มก็มีเนาะนะคะคุณครูก็ได้ มาตากแดดอยู่เป็นเพื่อนพี่สร้อยด้วยนะ
เจ็ดโมง
เออเพิ่งจะเจ็ดโมงแต่ว่าแดดแรงมากนะคะ ดูอู้แดดแบบ
สวัสดีค่ะก่อนค่ะโอ้ยสวย ยกสวยยกขาด้วยฟัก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 ด้วยคุณถึงฟักด้วยฟักด้วยฟักด้วยคุณถึงฟักด้วยฟักด้วยฟักด้วยฟัก
อ่ะเรียกเร็วเรียกแม่แม่เร็วเรียกโอ้
ฟักฟัก ฟัก ฟักเลยฟักเลยฟักเลยฟักคุณถึงฟัก
ยน่ารักใจละลายเลยเด
ฟักฟักฟัก้
อนะคะ
ฟักคุณถึงฟักเลย
โอ้ยน้องหมาก็มานั่งมองน้องเด้อนะคะ
ฟักฟัก ฟักฟักคุณถึงฟักฟักฟักเลยฟักฟักฟักเลยคุณถึง
น่ารักเชียวนะ
ฟักเลยฟัก ฟักคุณถึง เสียงเลยเสียงเลยเสียง เสียงได้เสียง
โอ
เสียงอีกนั่ง้
ย ค่ะใจละลายแล้วลูกเอ้ยนะคะ
เออ อ่ะเห็นได้ เออนะฮะเหรอ
แพนด้าคือมาใกล้น้องเถอะลูก
ไม่นอนเตะเอาด้วย
แล้วน้องเตะเอาเด้อน้องไม่เตะหรอกน้องรักนะคะ อ่ะปกติอ่ะน้องก็จะแบบว่า มองเฉยๆนะ <laughs> อันนี้แพนด้าบอกเอ๊ะยังไง อยากกินกับน้องด้วยบอก เอามาให้กำลังใจต๊อกแต๊กนะลูก แพนด้าบอกมาให้กำลังใจน้องนะแม่ คุณครูนักเรียนเป็นยังไงบ้าง
สมองดีครับสมองดี
โอ้น้องจำ
ความจำความจำเร็ว
น้องความจำดีมากเลยใช่ไหมเพิ่งหัดได้กี่วันเองเนาะ
สี่
สี่วันนี้นะคะ ก็ถือว่าน้องเร็วมากนะคะ ไปได้เร็วนะคะ มีกำลังใจดีนะคะ โอ้ยบุญรอดก็อยากมาดูกับเขาด้วยบ่ เออ
มาถึงครับด้วย
บุญรอดก็มาดูน้องด้วยเด้อนะคะ
อือ ขายก สี่ขาครับ
อื
ฟักด้วยฟักด้วยคุณถือฟักด้วยฟักคุณถือคุณถือฟักฟักฟักกันนี่ฟักกันนี่คุณถือ
ม <laughs> อ่าอาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าน้องเก่งมากนะคะเพิ่งทำ
ฟักนี่ฟักกันนี่ ฟักเลยฟักคุณถือฟักเลยฟักฟักกันนี่ฟัก
อ่า
ฟักคุณถือ
ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์
เอาสวัสดีครับก่อนครับ
กด subscribe นะคะติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพังสร้อยเพชรนะคะและน้องตอกแตกได้นะคะ
คุณถือยกขา ขายก คุณถือ ยกขาเสียงหน่อยเสียงดังเสียงหน่อย
เออแค่นี้ก็ใจละลายแล้วลูกเอ
เสียงเสียงหน่อย เสียงเสียงหน่อยครับด้วย
้ยนะคะ
เสียงอีก
อืม หนูเสียงแหบเสียงแห้งแล้วพ่อ
เอาไปบายเลยไปบายเลยคนถือไปบายเลยคนถือไปบายเลย
<laughs> แค่นี้ก็เสียงแหบแล้วค่ะ
ไปบายเลยไปบายไปบายไปบายเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปบาย
<laughs>
ไปเลย
อ่าบ๊ายบายโอ้
ไปบายเลยไป ไปบายเลยคนถือไปบาย
ยน้องหมาก็บอกน้องหมาเด้อวันนี้
ไป ไปบายไปบาย ไปบายไป้บายไปบายคนถือไปบายไปบาย
เอ ยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เอาไปเสียงเลยเสียงดังเลยเสียงดังเสียงหน่อยเสียง อ่า